ถ้าน้องขายที่ดินผืนนี้ให้พี่แล้ว น้องจะไม่เหลือที่ดินทำกินอีกแล้วนะ
ออนทราบดีค่ะ
อ่ะ นี่เงินค่าที่ดิน
เอ่อ พี่พาเมล่าคะ ทำไมมีแค่สองแสนห้าล่ะคะ สองแสนห้ามันยังไม่พอค่ารักษาพยาบาลเลยนะคะ
ที่พี่ให้น้องสองแสนห้าเพราะว่าพี่อะเห็นน้องต้องรีบใช้เงินนะ ถ้าไม่อย่างนั้นอะพี่ก็ไม่ให้หรอก เนี่ย ถ้าไม่เชื่อน้องออนก็ลองเอาไปขายให้คนอื่นดูสิ ที่ดินรกๆแบบเนี้ยเขาจะให้ถึงแสนหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย
แต่ว่าเรา
ทำไมเหรอ มันน้อยไปเหรอ ถ้าคิดว่าน้อยไปอ่ะก็เอาคืนมา
เออ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
ดูเธอสิ สมบัติชิ้นเดียวของบ้านเธอก็มาขาย ต่อไปเธอจะทำยังไงกับชีวิตของเธอฮะ เออออน เธอมีน้องสาวกับพี่สาวเธอนี่ ทำไมเธอไม่ไปยืมเงินกับเขาล่ะ เดี๋ยวนี้พวกเขารวยแล้วไม่ใช่เหรอ
อ้าวพี่ออน มาได้ไงคะเนี่ย มามาเข้าบ้านก่อนค่ะ เดี๋ยวพี่ออนเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะคะ
จ้ะ เออน้องเตย คือ พี่มีเรื่องจะรบกวนน้องเตยหน่อยอะ คือเมื่อวานพี่ไทยไปตรวจที่โรงพยาบาล ผลตรวจของพี่ไทยเขา
กลิ่นเลยเนี่ย เหม็นมากเลยอ่ะ
อืม เหม็นจริงๆด้วยอ่ะ
พี่ออนครับ ถ้าพี่จะมาบ้านคนอื่นเนี่ยก็ดูแลตัวเองด้วยสิครับ รองเท้านี่ผมซื้อมาแพงมากนะ ถ้าพี่ใส่แล้วเหม็นเน่าแบบเนี้ยใครเขาจะกล้าใส่ล่ะ ถ้าพี่จะกลับเนี่ยผมฝากเอาไปทิ้งด้วยนะครับ
พี่นัทปากไม่ดีก็อย่าพูดมากได้ไหม
แล้วพี่พูดผิดตรงไหน ดูเตยสิ ก็ทำหน้ารังเกียจพี่ออนเหมือนกันนั่นแหละ
เตยบอกพี่กี่ครั้งแล้วว่าพี่ออนเขาเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วพี่ยังจะมาว่าพี่ออนอีกเหรอ
ต่อไปถ้ามีเรื่องอะไรเนี่ย ก็ยืนคุยกับเขาที่หน้าประตูบ้านนะครับ ไม่ต้องเข้ามาในบ้าน
พี่นะพี่ทำไมต้องทำขนาดนี้ด้วย
ออนไม่อยากไปรบกวนพวกเขาค่ะ เดี๋ยวที่เหลือออนหาวิธีเอาเองก็ได้ค่ะ
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
เออพี่ไทย พี่ป่วยอยู่ พี่จะลุกทำไมพี่ไม่เรียกออนคะ
พี่อยากดื่มน้ำ ตอนนี้ ร่างกายพี่ยิ่งอยู่ยิ่งแย่ ขยับตัวแทบไม่ได้แล้ว
พี่ไทย พี่ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ พี่นอนพัก สักสองสามวัน เดี๋ยวออนจะพาพี่ไปหาหมอนะ เราไปผ่าตัดกัน พี่จะได้หายไวๆไง
ไปผ่าตัดอะไรกัน เราไม่มีเงินสักหน่อย ช่างเหอะ ปล่อยให้พี่เป็นไป
ออนจะปล่อยให้พี่จากไปง่ายๆแบบนี้ได้ยังไงคะ ออนสัญญานะคะ ว่าออนจะทำทุกวิถีทางเพื่อหาเงินพาพี่ไปหาหมอให้ได้ งั้น พี่นอนรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวออนไปเอาน้ำมาให้
อ้าว น้องออน มาได้ไงครับ
เออพอดีออนมีเรื่องจะคุยกับพี่นุ้ยนิดหน่อยค่ะ
อ๋อ มาสิ เข้ามาคุยในบ้านดีกว่า
ค่ะ
ออนมาหาพี่มีเรื่องอะไรหรือเปล่า แล้วทำไมไทยไม่มาด้วยล่ะ
เออคือ ออนไม่รู้ว่าจะเริ่มพูดจากตรงไหนค่ะ ออนรู้สึกละอายใจมากเลย
ออน ออน ออนอยู่บ้านหรือเปล่า ออน ออน
พี่จะดึงแขนออนทำไมเนี่ย
นี่ออนจะบ้าไปแล้วใช่ไหม พี่ได้ยินเขาลือกันว่า พี่นุ้ยติดหนี้เขาไปทั่ว ไปหาใครที่ไหนเขาก็หนีหน้าหายกันไปหมด เพราะกลัวว่าพี่นุ้ยจะมายืมเงินอ่ะ
ยิ่งเป็นแบบนี้เราก็ยิ่งต้องช่วยเหลือเขาไม่ใช่หรอ เราจะไปหลบหน้าเขาทำไมล่ะ บ้านเราอ่ะก็ยังพอมีเงินเก็บอยู่นิดหน่อย เดี๋ยวออนจะไปเอาให้พี่นุ้ยเดี๋ยวนี้เลย
พี่ขอเตือนออนไว้เลยนะ เงินนั่น พี่จะเก็บไว้สร้างบ้านของเรา ห้ามออนไปแตะต้องเด็ดขาด
พี่นุ้ย พี่นุ้ย ตอนนี้พี่ไทยนอนป่วยติดเตียงอยู่ที่บ้าน ต้องการการผ่าตัดรักษาด่วน เงินเก็บที่มีทั้งหมดก็ยังไม่พอ ยังขาดอีกแสนกว่าบาท พี่นุ้ยคะ ถ้าพี่นุ้ยไม่มีเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะ ออนก็ไม่ได้อยากจะทำให้พี่ลำบากใจ อีกอย่างตอนนั้น ออนก็เป็นฝ่ายผิดเองที่ไม่ได้ยื่นมือไปช่วยเหลือพี่
เดี๋ยวก่อนสิออน เกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ ทำไมออนถึงเพิ่งมาบอกว่าพี่สองคนตอนนี้ล่ะ นี่ออนยังเห็นพวกพี่สองคนเนี่ยเป็นคนในครอบครัวอยู่หรือเปล่า
ออนก็คิดว่าพี่นุ้ยจะ
ออนคิดว่าพวกพี่จะโกรธ จะโทษน้องใช่ไหม ออน ออนอย่าเอาเรื่องพวกนั้นมาใส่ใจเลยนะ พวกพี่เนี่ยลืมเรื่องนั้นไปตั้งนานแล้ว ออนดูตอนนี้สิ พวกพี่สองคนเนี่ยก็มีชีวิตที่ดีสุขสบายไม่ใช่หรอ พี่ตาลคะ ในบัตรเนี้ยมีเงินอยู่สองแสนห้า ตอนเนี้ยชีวิตของไทยเนี่ยสำคัญที่สุดนะ ออนรีบเอาเงินนี้พาไทยไปหาหมอนะ
ขอบคุณมากนะคะพี่นุ้ย
จะขอบคุณอะไรกันล่ะ เราสองคนเนี่ยเป็นพี่น้องกัน มีอะไรเนี่ยเราก็ต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้ว ไป เดี๋ยวเราพาไทยไปหาหมอกัน
พี่ไทย พี่ดูสิว่าใครมาเยี่ยมพี่ พวกเราจะพาพี่ไปหาหมอนะ พี่ไทย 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 พี่ตื่นสิพี่ พี่ไทย พี่จะทิ้งออนไปแบบนี้ไม่ได้นะ พี่ไทย เรามีเงินแล้วนะพี่ เราจะไปหาหมอกันนะ พี่ พี่ไทย พี่ไทย พี่ พี่ไทย พี่ไทย พี่ พี่ไทย พี่ตื่นสิ พี่ เรามีเงินแล้วนะพี่ พี่ไทย พี่ พี่ไทย
ห้อง วี ไอ พี เก้าครับ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ คุณลูกค้าห้อง วี ไอ พี เก้า ค่าใช้จ่ายของคุณลูกค้าทั้งหมดอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
อะไรนะ น้องลองพูดใหม่อีกทีสิ
สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
สามพันหกร้อยเก้าสิบบาท นี่น้องบ้าหรือเปล่าเนี่ย พวกพี่เนี่ยกินเบียร์ไปแค่สองลังเองนะ คิดเงินตั้งสามพันหกร้อยเก้าสิบบาทเลยเหรอ
เอ่อ แต่เบียร์ที่คุณลูกค้าสั่งเนี่ย เป็นเบียร์นำเข้าทั้งหมดเลยนะคะ
พี่ไม่สน น้องต้องลดราคาให้พี่
งั้น หนูลดให้พี่ เก้าสิบ บาทก็ได้ค่ะ พี่จ่ายแค่ สามพันหกร้อย บาทก็พอค่ะ
เก้าสิบบาท นี่ น้องเห็นพี่เป็นตัวอะไรเนี่ย ลดให้ทั้งที ก็ลดให้มันเยอะๆหน่อยสิวะ
คุณลูกค้าคะ หนูก็เป็นแค่ผู้จัดการ หนูไม่มีอำนาจลดให้พี่เยอะขนาดนั้นหรอกค่ะ หนูลดให้พี่ได้มากสุดก็แค่ เก้าสิบ บาทนี่แหละค่ะ
เป็นถึงผู้จัดการเนี่ย ลดได้แค่นี้เหรอ เป็นไปทำไมวะ ไร้ประโยชน์จริงๆ เออเอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวพี่เสนอราคาให้ อืม สัก สองพันห้าเอาไหม
คุณลูกค้าคะ สองพันห้าร้อย บาทไม่ได้จริงๆค่ะ คุณลูกค้าอย่าทำให้ฉันลำบากใจเลยนะคะ
นี่ พี่คุยกับน้องดีๆแล้วนะ สองพันห้าจะเอาไหม ถ้าเอาเนี่ย เดี๋ยวพี่โอนให้เดี๋ยวนี้เลย แต่ถ้าน้องไม่เอาเนี่ย น้องก็จะไม่ได้สักบาทเลยนะ
แต่ว่า
คุณลูกค้าใจเย็นก่อนนะคะ เรื่องที่พวกคุณคุยกัน ฉันได้ยินหมดแล้วค่ะ ช่วงสองสามปีมานี้ เราทุกคนเนี่ยทำอะไรก็ลำบากไปหมด ฉันเข้าใจนะคะว่าเงินเนี่ยมันหายาก แต่วันนี้ทางเราเนี่ยก็ลดให้คุณลูกค้าเยอะแล้วนะคะ ค่าห้องเนี่ยเรายังไม่ได้เก็บคุณลูกค้าเลย นี่เราคิดแค่ค่าอาหาร แล้วก็ค่าเครื่องดื่มของคุณลูกค้าเท่านั้นเองนะคะ ไม่พอเนี่ย ทางเรายังแถมผลไม้จานใหญ่ให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ
ผลไม้งั้นเหรอ ผมให้พวกคุณแถมเหรอ นี่พวกคุณคิดว่าผมไม่มีปัญญาซื้อกินใช่ไหม ยังมีหน้ามาพูดถึงผลไม้อีกนะ แค่เอ่ยถึงเนี่ย ผมก็อยากจะอ้วก ผลไม้อะไรเหม็นเปรี้ยวด้วย ยังมีหน้ามาแถมให้ลูกค้าอีก
ไม่มีทางเป็นแบบที่คุณลูกค้าพูดแน่นอนค่ะ ผลไม้ของทางเราเนี่ยเราซื้อสดใหม่ทุกวัน เราไม่มีทางนำผลไม้ข้ามวันเนี่ยมาให้คุณลูกค้าทานแน่นอนค่ะ
ถูกต้องค่ะ และหนูเนี่ยก็เห็นว่าพวกพี่กินผลไม้เกลี้ยงจนหมดจานเลยนะคะ
นี่แกว่าไงนะ นี่แกว่าพวกกูตะกะนั่นเหรอ นี่แกพูดแบบนี้กับลูกค้าได้ยังไง
คุณลูกค้าใจเย็นๆก่อนนะคะ น้องเขาไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะคะ ช่วงหลายปีมาเนี่ยเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี ร้านของเราเนี่ยแทบจะไม่ได้กำไรเลยนะคะ และทางร้านเนี่ยยังต้องจ่ายค่าเช่าที่ ค่าน้ำค่าไฟ ไหนจะเงินเดือนพนักงานทุกคนอีก คุณลูกค้าจ่ายมาแค่ สองพันห้าร้อย แค่ค่าอาหารกับค่าเครื่องดื่มที่คุณลูกค้าทานไปยังไม่พอเลยนะคะ
พอครับพอพอเลยครับพูดมากเนี่ยมันน่ารำคาญนะครับ วันนี้ผมจ่ายแค่ สองพันห้าร้อย และตอนนี้ แบตโทรศัพท์ผมก็ใกล้จะหมดแล้ว ถ้าเอาเนี่ยผมจะได้โอนให้ ถ้าไม่เอาผมก็ไม่จ่ายสักบาท
คุณลูกค้าอย่าทำแบบนั้นเลยนะคะ ช่วยเห็นใจกันหน่อยเถอะนะคะ
พูดมาก น่ารำคาญ
แต่คุณลูกค้าคะ สองพันห้าร้อย มันไม่พอจริงๆนะคะ
โอนให้แล้วนะ สองพันห้าร้อย ต่อไปเนี่ยพูดจากับพี่ให้มันสุภาพสุภาพหน่อยนะ พูดจาหมาหมาแบบเนี้ยเป็นผู้จัดการได้ไงเป็นผู้จัดการได้ไงเป็นผู้จัดการได้ไงเป็นผู้จัดการ
คุณลูกค้าคะคุณลูกค้า สองพันห้าร้อย มันไม่พอจริงๆนะคะคุณลูกค้าคะกลับมาก่อนค่ะคุณลูกค้า
ลูกค้าภาษาอะไรเนี่ยไม่เคยเจอมาก่อนเลย ไม่มีเงินก็อยู่บ้านไปสิออกมาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นทำไมก็ไม่รู้ เป็นไงบ้างคะเจ้านายเขายอมจ่ายส่วนที่เหลือไหมคะ
จ่ายอะไรล่ะ เดินออกไปก็รีบขึ้นรถหนีไปเลย
คนแบบนั้นนี่ไม่รู้โตมาได้ยังไง เราไม่น่าไปเสียเวลากับคนอย่างมันเลย เรียกรอปอภมาดูสิว่ามันจะกล้าปากเก่งแบบนั้นไหม
ช่างมันเถอะคุณออนเงินแค่พันกว่าบาท ขืนเรียกรอปอภมาแล้วเขาไม่จ่ายเดี๋ยวมีเรื่องทะเลาะกันตีกันเราเองนี่แหละที่จะได้ไม่คุ้มเสียนะ ให้มันจบๆไปแบบนี้แหละดีละ ขอให้อย่าได้เจอลูกค้าแบบนี้อีกเลยเถอะสาธุ
เจ้านายคะ คนเมื่อกี้เขาลืมโทรศัพท์ค่ะ
ฉันว่าคุณเอาวางไว้ที่เดิมเถอะ เดี๋ยวเขาก็คงกลับมาเอาเองแหละ
เออ เมียเขาโทรมาค่ะเจ้านาย เรารับสายดีไหมคะ
จะไปรับสุ่มสี่สุ่มห้าได้ไง รับไม่ได้นะ ฉันว่าคุณเอาวางไว้ที่เดิมเถอะ
โทรศัพท์อยู่ไหนวะ นี่ไอ้น้อง เห็นโทรศัพท์พี่บ้างไหม
เครื่องนี้หรือเปล่าคะ คุณลืมไว้ตรงนี้ค่ะ
ลืมไว้งั้นเหรอ ตั้งแต่พี่เกิดมาเนี่ยพี่ยังไม่เคยลืมโทรศัพท์ไว้ที่ไหนเลย แกเอาโทรศัพท์พี่ไปซ่อนไว้ใช่ไหม อยากได้โทรศัพท์เลยสิ หน้าตาก็ไม่ใช่คนดีนะยังทำตัวแย่ๆ
คุณลูกค้าคะ คุณลูกค้าลืมโทรศัพท์ไว้ตรงนี้จริงๆนะคะ แล้วน้องพนักงานคนนี้เขาก็เป็นคนเก็บรักษาไว้ให้คุณด้วยค่ะ
น้อง ที่นี่มีสายชาร์จแบตหรือเปล่า ชาร์จแบตโทรศัพท์ให้พี่หน่อยสิ เดี๋ยวพี่กลับมาเอาไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง อย่าลืมชาร์จด้วยนะ
รีบชาร์จสิ
คนอะไรก็ไม่รู้สันดานโคตรแย่เลย
พอได้แล้วคุณออน หยุดบ่นได้แล้ว คุณรีบชาร์จแบตให้เขาเถอะ
เออ เมียเขาโทรมาอีกแล้วค่ะ เรารับสายดีไหมคะ
คุณอยากรับก็รับสิ
ออนไม่รับหรอกค่ะ
รับสิ ช่วยเขารับสายหน่อย ถือว่าทำบุญ
บุญแบบนี้ออนก็ไม่อยากได้หรอกค่ะ
คุณก็รับรับไปเถอะหน้า ไม่ต้อง เดี๋ยวฉันรับเอง
ทำไมพี่ไม่รับสายฉัน
ฮัลโหล
นี่แกเป็นใคร แล้วพี่นัทไปไหน
เขาเข้าห้องน้ำอยู่น่ะ เขากำลังจะ
แกเป็นใคร สามีฉันอยู่ไหน
ก็ฉันบอกคุณแล้วไง ว่าเขากำลังเข้าห้องน้ำอยู่
อยู่ห้องน้ำที่ไหน รีบเอาไปให้เขามารับสายฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฉันขอวางสายแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าพวกเราเสร็จธุระแล้วเนี่ย ฉันจะให้สามีคุณโทรกลับนะ บ๊ายบายนะคะ จุ๊บๆค่ะ
หืมพี่นัท
นี่ ฉันไม่ได้พูดอะไรผิดไปใช่ไหม ก็เขาเข้าห้องน้ำจริงๆนี่นะ
อ๋อ ใช่ค่ะ
ชาร์จแบตเถอะ
มาเนี่ยมาเนี่ย
จ้า
คุกเข่าลงตรงนี้
จ้า
เร็วๆ เมื่อคืนพี่ไปนอนกับใครมา ฮะ
พี่ไปนอนกับใครเหรอจ๊ะ นี่ พูดเรื่องอะไรพี่ไม่เข้าใจเลย
ยังไม่สำนึกอีก คุกเข่าตรงนี้ทั้งคืนไปเลยนะไม่ต้องเข้าบ้าน ไป